อัปเดตงานซ่อมให้ดูนะ เมื่อครั้งที่แล้วเราทำการตรวจสอบรอยรั่วซึมนะ ทีแรกก็หาไม่เจอนะครับ ว่ามันรั่วตรงไหน เพราะว่าดูใต้ท้องรถไม่มีรอยน้ำหยด ทีแรกมันมีพวกคราบบริเวณพวกข้อต่ออะไรพวกเนี้ย นะครับ สายยางต่อเข้ามาพวกนี้ต้องหมั่นตรวจสอบนะ ถ้ามันมีคราบนะครับ สีก็จะรั่วซึมนะ แต่เส้นนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ น้ำก็เติมให้มันอยู่ในระดับแม็กนะครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็อัด pressure มาปรากฏว่ามีน้ำรั่วหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปทรงนะครับ พวกรถญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นฝาบนฝาล่างนะครับ ปากเข้า เครื่องก็อยู่นี้ ปากที่ออกจากเครื่องนะครับ มาเข้าหม้อน้ำก็จะอยู่ข้างล่าง นะครับ ของรถโฟล์กเนี่ยมันจะเป็นซ้ายขวานะครับ ด้านบนจะเป็น โลหะนะครับ เป็นอลูนะครับ ทางเข้านะครับของโฟล์ก ก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านขวา น่าจะรั่วบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นทางน้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนใบใหม่สรุปนับหนึ่งนะครับ จะได้สบายใจนะ อันนี้ก็มีตาโฟกอยู่เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นของเดิมติดรถอายุใช้งานตั้งแต่ปี 2005 นะครับ คุ้มไหมฮะ คุ้มหรือยัง ใครไม่มองว่ามันแพง ซึ่งมันก็แพงแหละ ราคามันสูงกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ รถญี่ปุ่นใน 3-4 พันบาทเองนะครับ แต่ว่าความคงทนความอะไรผมไม่แน่ใจ แต่โฟกเนี่ย 2005 ปีนี้ 2025 นะครับ 20 ปี ผมถือว่าเขาทำออกมาได้ทนทาน แล้วเราเปลี่ยนปั๊มน้ำวาล์วน้ำไปแล้วนะฮะครั้งนี้เราเปลี่ยนหม้อน้ำก็สมควรแก่เวลานะครับ ผมก็ชะล่าใจไปนิดหนึ่งจริงๆคราวที่แล้วเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนปั๊มน้ำวาล์วน้ำแล้วก็หม้อน้ำไปเลยในคราวเดียว ระยะเวลามันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะประมาณต้นปีหรือปลายปีที่แล้วเท่านั้นเอง ก็เปลี่ยนใหม่ก็น่าจะคราวนี้ครบทั้งระบบแล้ว ก็น่าจะเดินทางได้อย่างสบายใจนะใครมองว่า รถราคา แสนกว่าบาทนะครับ ซ่อมไป 3-4 แสนไม่คุ้ม ก็แล้วแต่นะแต่ผมว่ามันเป็นรถตู้รถยุโรปที่ขับดีมากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมถือว่าพอรับได้ เพราะว่ารถราคาเต็มมัน 3 ล้านกว่า ผ่านมา 20 ปีมันจะเหลือราคาแค่แสนกว่าบาท ผมทำไปประมาณ 4 แสนก็อยู่ประมาณ 5 แสนก็เพิ่งจะอยู่ราคาประมาณ 10% 10% ของรถทรงที่แบบใช้งานแล้วทิ้ง ผมขอพูดตรงๆนะ ผมไม่ได้ว่าโอ๊ยของเราเราต้องอวยนะครับ แล้วมันยังขับดี ผมถือว่าโอเครับได้ ก็ใครไม่คุ้มก็ไม่เป็นไร ผมว่าผมคุ้มนะครับ ก็ซ่อมไปอ่ะราคานะครับเผื่อหลายคนอยากรู้ใบนี้ 7,800 นะครับ ค่าแรงอีก1,100ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ก็ หมั่นตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะรถโฟล์กนะครับ รถญี่ปุ่นรถอะไรทุกรถนะก็ใช้แล้วคุณก็ต้องดูแล นะครับ มันไม่ได้ซื้อมาเราใช้ได้ตลอดชีวิตขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ